อัปเดต iPhone สิบสี่ ตอนนี้มีไฟล์หลุดออกมาเพื่อหักปากกาเซียนกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ iPhone สิบสี่ นะครับผมหลายๆคนก็เริ่มมาจับตาเริ่มสนใจไปแล้วนะครับหลังจากอ่ะโอเคในเรื่องของ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ก็มีการปลดตรงปลดตัวสั่งจงสั่งจองกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายคนก็เริ่มแห่ไปสนใจ iPhone สิบสี่ แล้วนะเพราะว่าคิวต่อไปที่อยากจะได้กันแล้วนะครับผมซึ่งล่าสุดพี่ตี๋โอก็ได้อัปเดตตัวของ iPhone สิบสี่ ว่าจะมีหน้าตรงหน้าตาเปลี่ยนไปอะไรยังไงนะใช้กล้องเป็นแบบเหมือน iPhone สี่ นะครับมีหลายๆอย่างเรื่องของช่วงของชิปก็ว่ากันไปแต่อัปเดตล่าสุดกว่านั้นอีกนะครับผมอ่าที่จะไอจะเอามาอัปเดตในคลิปนี้นะคือเขามีการนะครับผมไปเจอตัวของไฟล์ แคด นะฮะเออซึ่งไฟล์ แคด ตัวนี้เนี่ยมันคือไฟล์ที่เป็นโมเดลนะครับผมในการที่จะเอาไปขึ้นรูปตัวของเคสตัวของอะไรต่างๆเนี่ยจะได้รู้สัดส่วนเบื้องต้นนะครับผมของตัว iPhone รุ่นนั้นๆและมันก็มีของ iPhone สิบสี่ Pro หลุดออกมาโดยข้อมูลตรงนี้นะครับผมมีผู้ใช้งานจากทางต่างประเทศนะครับได้มีการทวิตนะเกี่ยวกับไฟล์ภาพตรงนี้ขึ้นมานะครับผมทำให้เราเนี่ยได้เห็นหลายๆอย่างที่เฮ้ยมันแตกต่างจากข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นในรุ่น iPhone สิบสี่ Pro และก็ iPhone สิบสี่ Pro Max ที่จะมีหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับอย่างแรกนี่เป็นรูปแบบนี้เลยอย่างแรกที่เราจะเห็นนะครับผมนั่นก็คือตัวของรอยบากอ่ารอยบากของ iPhone สิบสี่ Pro ในรอบนี้จะกลายเป็นแบบเม็ดแคปซูลนะครับผมมียาวๆหนึ่งอันนะยาวๆอันหนึ่งเลยครับผมแล้วก็มีกลมๆเล็กๆอันหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวกล้องและยาวๆนั้นเป็นตัวของพวกเซนซงเซนเซอร์ต่างๆนะครับผมถ้ามองดีๆนะครับกลับด้านมันก็จะคล้ายๆกับตัว i พิมพ์เล็กนิดนึงเออก็สำหรับรอยบากตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเฮ้ยถ้าครั้งนี้ iPhone สิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงมาใช้เป็นเอ่อเม็ดแคปซูลแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตัวของ iPhone X โอ้โหประมาณ สี่ ปีนะได้เวลาเปลี่ยนมาเป็นแบบใหม่สักทีนะครับผมหลายๆคนก็คาดหวังอยากจะให้เป็นเม็ดแคปซูลหรือเปล่าหรือบางคนอยากจะให้ไม่มีนะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะและนอกจากตัวของรอยบากที่จะกลายเป็นเม็ดแคปซูลตรงนี้แล้วนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ชัดแล้วก็มีการหักล้างตีกันกับข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของกล้องหลังโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่ากล้องหลังใน iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันมีการเอ่อจะถูกตัดออกไปให้กลายเป็นแบบกล้องเรียบๆนะครับผมฝังไปกับตัว iPhone เลยถ้าพูดอย่างคล้ายๆก็ที่พี่โอบอกก็คือคล้ายกับตัวของ iPhone สี่ นะครับผมแก๊งนั้นเลยที่มันแบบเรียบๆกับฝาหลังนะแต่ข้อมูลไฟล์แคสตรงนี้ออกมานะครับจะยังคงเป็นแบบมีฐานเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมดูจากเอ่อขนงขนาดอะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่าจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนะตัวทั้งฐานและก็ตัวของกล้องเนี่ยเออมันจะใหญ่ขึ้นกว่าจากตัวของ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ขึ้นไปอีกนะ โอ้โหแต่คิดว่า สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max มันก็ฐานกล้องใหญ่เลยนะ อันนี้จะใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิมอีกแล้ว โอ้โห เน้นเรื่องกล้องไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนเริ่มพิจารณานะครับผมว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนดีไซน์แบบนู้นเนี่ยมันจะดีกว่า หรือว่าแบบมีฐานแบบนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้นะว่าชอบแบบไหนชอบแบบเรียบๆหรือว่าชอบแบบมีปั๊มนูนขึ้นมานะครับผมก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะแล้วนอกจากเรื่องของกล้องตรงนี้แล้วนะครับผมยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของขนาดตัวเครื่องนะครับผมเขาไปเห็นกันว่าโหตัวนี้เนี่ยมีความกว้างที่มันเล็กลงนะครับผมจากเดิมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้จะเหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแปด มิลลิเมตรมันแคบลงนะฮะแคบลงแล้วก็ความสูงเนี่ยจะลดลงด้วยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเออโหมันจะมีขนาดที่เล็กลงมาอีกกระจึงหนึ่งนะครับผมนั่นก็แปลว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาดเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับผมมันก็แปลว่า iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max เปิดตัวมานะครับผมมันจะใช้พวกเคสนะครับผมกับตัวของ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเออถ้ามันมาเป็นทรงแบบนี้แล้วมีขยับเล็กๆน้อยๆนะใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมใครซื้อดองๆไว้หวังใช้ในรุ่นถัดไปก็อาจจะต้องซื้อใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับผมข้อมูลไฟล์ แคท ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่ข้อมูลที่หลุดออกมาลือออกมาเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้มีการแบบว่าฟันธงจะต้องเป็นแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าอาจจะยังมีการอัปเดตไปในอนาคตอีกเรื่อยๆนะครับอาจจะมีไฟล์แคทอื่นหลุดออกมาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้รู้ณตอนนี้ก่อนนะครับผมเผื่อมีใครที่กำลังรอตัวของข่าวหลุดข่าวลืออัปเดตตัวของ iPhone สิบสี่ กันนะครับผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้รู้ได้ทราบกันนะอย่างน้อยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ว่าชอบแบบเดิมก่อนหน้านี้ที่เป็นเรียบๆเลยหรือว่าอยากจะได้แบบแบบเดิมที่มันมีมุมปั๊มนูนตัวเลนส์กล้องตรงนี้ขึ้นมาก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้ทราบกันด้วยนะครับผมว่ามีการอัปเดตของ iPhone สิบสี่ ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมจะได้มาพูดคุยกันเยอะๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ